เหล่าคนรักสุนัข หากเจ้าตูบที่เป็นมิตรของคุณเริ่มคำรามใส่คุณทันทีที่คุณมองตามัน ก็ให้หยุดทำอย่างนั้น สุนัขตีความการจ้องตาเป็นการท้าทายและอาจโจมตีหรือเห่าใส่คุณได้ ถ้าสุนัขรักคุณและรับรู้ว่าคุณเป็นเจ้านายของมัน มันอาจจะมองตากลับและทำดวงตากลมโตดูเพ้อฝัน นั่นเป็นสัญญาณของความไว้ใจและมิตรภาพ คุณอาจเคยเห็นสัตว์เลี้ยงของคุณเดินวนเป็นวงกลมเหนือที่นอนที่มันชอบก่อนที่จะนอนลงในที่สุด ไม่เป็นไร มันเป็นสัญชาตญาณของพวกมันเท่านั้นเอง ย้อนกลับไปในสมัยที่สุนัขยังคงอยู่ในป่าและนอนบนพื้น พวกมันจะทำให้ดินและหญ้าเรียบด้วยอุ้งเท้า จากนั้นก็ขุดและตะกุยที่พื้นเพื่อกำจัดก้อนหินและลูกไม้ ฉันก็ยังทำอยู่นะ ตอนนี้ถึงแม้พวกมันจะมีเบาะและเตียงนุ่มๆแล้ว แต่พวกมันก็ยังอดใจที่จะทำให้ที่นอนนุ่มสบายยิ่งขึ้นไม่ได้ แต่การวิ่งเป็นวงกลมโดยไม่ตั้งใจที่จะนอนราบอาจเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติ หากสุนัขของคุณวิ่งไล่ตามหางตัวเองเป็นครั้งคราวก็ไม่เป็นไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสุนัขของคุณยังเด็กและพลังงานล้นเหลือ แค่ไปเล่นกับมันแล้วคุณทั้งคู่ก็จะสบายดี แต่เมื่อเพื่อนขนปุยของคุณทำแบบนั้นบ่อยเกินไป ให้พาไปหาสัตวแพทย์เผื่อไว้ ในบางครั้งการวิ่งเป็นวงกลมและไล่ตามหางตัวเองอาจหมายถึงการติดเชื้อในหูชั้นในหรือแม้แต่อาการชัก ไรลี่มานี่คุณเรียกมันก่อนที่จะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเนื่องจากสุนัขของคุณไถตัวมาด้วยอุ้งเท้าหน้าในขณะที่ก้นลากไปกับพื้น ถึงแม้นั่นอาจจะดูตลก แต่เหตุผลมักไม่น่าหัวเราะเลยนะ นั่นหมายความว่าสุนัขของคุณจำเป็นจะต้องเกาก้นของตัวเอง ถ้าหากมันยังไม่หยุดทำหรือทำพฤติกรรมนี้ซ้ำอีก ให้พาไปหาสัตวแพทย์ มันอาจจะมีพยาธิอยู่ก็ได้ คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมที่คุณเครียดจนแทบทนไม่ไหวและอยากกรีดร้อง ใช่ เกือบทุกวันเลยล่ะสุนัขก็เหมือนกัน การที่สุนัขของคุณหอนก็เป็นการระบายความเครียดทั้งหมดซึ่งจะทำให้รู้สึกดีขึ้น อย่าดูเจ้าตูบของคุณล่ะ พวกมันแค่มีวันแย่ๆและต้องการปลดปล่อยสักหน่อยแค่นั้นเอง การหาวต่อหน้าคุณอาจมีความหมายหลายอย่างนอกเหนือจากการง่วงนอน หากสุนัขของคุณหาวต่อหน้าคุณเมื่อคุณอยู่คนเดียว นั่นเป็นสัญญาณของความไว้ใจและมิตรภาพ สุนัขในธรรมชาติก็หาวเพื่อแสดงความอ่อนน้อม แต่ถ้ามันอ้าปากกว้างในที่สาธารณะที่มีผู้คนอยู่มากมายรอบๆ นั่นหมายความว่าสุนัขตัวนั้นประหม่าอยู่ อย่าลืมกอดมันสักหน่อยเพื่อให้มันอบอุ่นใจนะ การกอดมีความหมายมากสำหรับสุนัข พวกมันเอนตัวพิงกับคุณก่อนจะหลับเพื่อแสดงความรัก หรือเพียงแค่เอนพิงขาของคุณในขณะที่คุณยืน ซึ่งเทียบเท่ากับการกอด และเมื่อคุณนั่งโดยมีเพื่อนของคุณนอนตะแคงอยู่ข้างเท้าคุณแปลว่ามันต้องการปกป้องคุณจากอันตราย ถ้าคุณต้องการลุกขึ้น คุณเพียงแค่ต้องกระดกนิ้วเท้าเพื่อให้มันยืนขึ้นอีกครั้ง ง่ายแค่นี้เอง คุณเพิ่งอาบน้ำให้สุนัขของคุณด้วยแชมพูที่มีกลิ่นหอมและปล่อยมันวิ่งไปรอบๆสนาม แต่ทันทีที่ออกไปข้างนอกมันก็พุ่งไปที่แอ่งโคลนที่ใหญ่ ลึกและสกปรกที่สุดแล้วก็กระโดดลงไปอย่างมีความสุข ที่หนักไปกว่านั้นมันจะกลิ้งไปรอบๆ คลุกตัวเองกับโคลนและสิ่งสกปรก จากนั้นก็วิ่งมาที่คุณพร้อมรอยยิ้มอย่างมีความสุขสุดๆ ให้ตายเถอะ สุนัขทำแบบนั้นเพื่อกำจัดกลิ่นแชมพูที่คุณเพิ่งใช้ออกไป ลองเปลี่ยนแชมพูดูสิ เพราะเห็นได้ชัดว่าเจ้าสุนัขของคุณไม่ชอบกลิ่นหรืออาจเป็นพฤติกรรมที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษในป่าที่พยายามปกปิดกลิ่นของตัวเองด้วยสิ่งสกปรก ด้วยวิธีนี้ เหยื่อของมันจะไม่รู้ตัวว่ามันเข้าใกล้ ระวังไว้ล่ะ เจ้าตุ๊กตาหมี คุณเดินไปในสวนสาธารณะและทันใดนั้น สุนัขของคุณก็หยุด มันทำจมูกฟุดฟิตไปทุกทิศทาง และมันก็ยกหน้าขึ้น ไม่ต้องกังวลไป เพื่อนของคุณเพิ่งได้กลิ่นที่น่าสนใจและกำลังตรวจสอบกลิ่นนั้น หากมีสายจูงให้จับไว้ให้ดี ไม่เช่นนั้น คุณจะเสี่ยงต่อการที่นักสืบขนปุยของคุณวิ่งออกไปโดยไม่คาดคิด เมื่อสุนัขของคุณล่าเสร็จแล้ว คุณอาจจะสังเกตเห็นว่ามันกินหญ้า เฮ้ย เจ้าหนูหิวเหรอ กลับบ้านไปกินข้าวเถอะ ไม่ได้เป็นแบบนั้น เหตุผลก็คือบางครั้งสุนัขต้องกินหญ้า มันช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น และหากมันมีไฟเบอร์ไม่เพียงพอก็จะชดเชยการขาดไฟเบอร์ด้วยหญ้าเขียวๆ เพราะงั้นลองเปลี่ยนอาหารสุนัขและพยายามอย่าให้มันกินหญ้ามากเกินไป เพราะเส้นหญ้าอาจจะแหลมเกินไปและบาดข้างในได้ เช่นเดียวกับการที่กระดาษบาดนิ้วของคุณนั่นแหละ คุณนอนอยู่บนเตียง เลื่อนฟีดในสมาร์ทโฟนของคุณแล้วมองไปที่สุนัขของคุณ ทันใดนั้นมันก็ขยิบตาให้คุณ อะไรกันเนี่ย เพื่อตอบคำถามของคุณ ไม่ มันไม่ได้จะเล่าความลับสกปรกให้คุณฟังหรอก สุนัขขยิบตาเมื่อมีบางอย่างอยู่ในดวงตาที่พวกมันต้องการกำจัด เพราะงั้นลองดูว่าพวกมันต้องการความช่วยเหลือไหม หรือถ้าคุณจ้องตามันนานพอมันอาจจะกระพริบตาเพื่อให้คุณหยุดจ้องตาก็ได้ การจ้องตากันเป็นเวลานานถือเป็นภัยคุกคาม เพราะงั้นไรลี่จึงบอกให้คุณรู้ว่าคุณโอเค ทุกวัน วันละหลายหลายครั้ง คุณจะเอาชามอาหารสุนัขไปที่ห้องครัวแต่แล้วกลับพบว่ามันอยู่ที่อื่นตลอด และไลรี่ก็คงจะไม่แก้ตัวและจ้องมองคุณด้วยสายตาน่ารักน่าชัง การลากชามไปรอบๆหมายความว่าพวกมันกำลังปกป้องอาหารจากคนแปลกหน้า แต่ไม่ต้องห่วงไม่ใช่คุณแน่นอน ถ้ามีสัตว์อื่นอยู่ในบ้าน พวกมันอาจจะมีแนวโน้มที่จะขโมยอาหารของกันและกันไงล่ะ สุนัขชอบให้ลูบท้อง และถ้าคุณโชคดีพอ คุณจะพบจุดที่ใช่ตรงใต้ท้องของมัน ซึ่งทำให้ขาหลังของมันกระตุกแบบสุดๆไปเลยล่ะ ให้คุณจำไว้และลูบตรงนั้นบ่อยๆ เพราะสุนัขของคุณชอบมาก มันจะรู้สึกราวกับว่าคุณทำให้จุดนี้คันและเกาในเวลาเดียวกัน ลองนึกดูสิว่ามันจะรู้สึกดีแค่ไหน มันเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจด้วย เช่นเดียวกับปฏิกิริยาตอบสนองในเข่าของมนุษย์นั่นแหละ เพราะงั้นมันจึงช่วยให้สัตวแพทย์รู้ว่าประสาทของสุนัขคุณโอเคหรือไม่ และถ้าหากการกระตุกขาหยุดในบางจุดก็อาจเป็นสัญญาณบอกว่าคุณควรพามันไปตรวจสุขภาพ อุ๊ย ดูเหมือนท้องไส้ผมจะไม่ชอบอาหารเช้าวันนี้ ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไรลี่ นายจะตามมาทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้อยากได้เพื่อนไปห้องน้ำนะ เฮ้ย ถ้าสุนัขของคุณตามคุณไปทุกที่ นั่นเป็นเพราะมันเห็นคุณเป็นส่วนหนึ่งในฝูงของมันไงล่ะ สัญชาตญาณโบราณบอกมันว่าคุณไม่ควรไปไหนคนเดียว ในความคิดของสุนัข เมื่อมันมองไม่เห็นคุณ คุณอาจจะตกอยู่ในอันตรายได้ เพราะงั้นมันจึงต้องปกป้องคุณเหมือนที่คุณปกป้องมันตลอดเวลาไงล่ะ สุนัขก็มีความฝันเช่นกัน ลองดูสุนัขของคุณเมื่อมันหลับสิ ถ้าคุณเห็นว่ามันกำลังกระตุกขาราวกับว่ามันกำลังวิ่ง หรือถ้ามันหอบหรือส่งเสียงครวญครางอย่างเงียบๆ นั่นหมายความว่าเจ้าขนปุยกำลังอยู่ระหว่างการล่าในฝัน เฮ้ย สุนัขของฉันละเมอเห่าตอนหลับด้วยนะ ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีอาจจะมีที่สำหรับคุณในความฝันนี้ บอกมันด้วยล่ะว่ามันเป็นเด็กดี สุนัขบางตัวก็ตัวใหญ่มากจนคุณคิดว่าคุณน่าจะขี่มันไปรบในสนามรบได้เลยล่ะ บางครั้งสุนัขตัวอื่นก็มองว่าสุนัขตัวใหญ่ขี่ได้เช่นกัน สุนัขเป็นสัตว์ที่ชอบเล่นกันแม้ว่าขนาดของมันจะต่างกันมากก็ตาม นั่นเป็นเหตุผลที่สุนัขตัวใหญ่กว่าจะยอมให้สุนัขตัวเล็กกระโดดขึ้นบนหลังและขี่ได้ พวกมันรู้ดีว่าขนาดของพวกมันคือข้อได้เปรียบ เพราะงั้นในการต่อสู้เล่นๆพวกมันจะต่อให้เพื่อนตัวน้อย ไรลี่ นี่แกทำถ้วยโปรดของฉันแตกอีกแล้วเหรอ โอ้ ดูตาคู่นั้นสิ คุณจะโกรธมันลงได้ยังไงกัน เฮ้ย อย่าพลาดล่ะ เมื่อสุนัขมองคุณแบบนั้นมันก็แค่ไม่เข้าใจว่าคุณโกรธมันเรื่องอะไร และหากเจ้าตูบตระหนักถึงความผิดของมันนั้น มันจะยื่นลิ้นออกมาด้วยความสำนึกผิดแทน และก็อาจจะกดหูของพวกมันไปที่ด้านหลังหัวด้วย อย่ามองฉันแบบนั้นสิ แกก็รู้ว่าฉันต้องไปทำงาน หากสุนัขของคุณนั่งอยู่หน้าประตูเมื่อเห็นคุณออกไปทำงาน ไปหาเพื่อนหรือทำอะไรก็ตาม จริงๆแล้วมันไม่ได้เสียใจหรือโกรธที่คุณทิ้งมันไปเลยล่ะ มันแค่นั่งอยู่ตรงนั้น เพื่อส่งคุณแค่นั้นแหละ พฤติกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าคุณมีความหมายกับเพื่อนขนปุยของคุณมากแค่ไหน และมันรู้ว่ายังไงคุณก็จะต้องกลับมา แค่บอกลาแล้วบอกมันว่าใครเป็นเด็กดีก่อนออกไปก็พอแล้ว ไลรี่หยุดขู่ได้แล้ว บุรุษไปรษณีย์ไม่ได้อยากจะทำร้ายแกซะหน่อย พฤติกรรมก้าวร้าวต่อมนุษย์อาจดูเหมือนมาจากสัมผัสที่หกที่ลึกลับ ดูเหมือนพวกมันจะรู้ว่าใครเป็นคนไม่ดีและใครเป็นคนดี แต่ในความเป็นจริงแล้วเจ้าตูบจะตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวบางอย่าง ลักษณะทางกายภาพของบุคคลหรือพฤติกรรมที่พวกมันไม่ชอบ โดยพื้นฐานแล้วก็เหมือนกับที่มนุษย์เราทำนั่นแหละ เพราะงั้นมันก็โอเคที่จะให้กดหัวสุนัขของคุณเล็กน้อยถ้ามันคำรามใส่คนที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นคนดี แต่ผมว่านะ บางทีไรลี่ยังเห่าคนส่งของเพราะเขาไม่เคยเอาอะไรให้มันเลยด้วยซ้ำ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีของผมคนเดียวเท่านั้นนะ